หน้ามะระขี้นกนี่มีไหมคะ
มีค่ะ
ขออยากชิมค่ะ ไม่เคยกินติ่มซำหน้ามะระขี้นกค่ะ
อ๋อ ลองดูแล้วกันค่ะ
ค่ะ
จริงๆยังไม่หมดปีนะโจ๊กนะ
นั่น ให้จะให้กินให้หมดอีกแล้ว ยืนกดดันจะให้กินให้หมด
เวลาเห็นชอบกินไง เห็นเวลากินแล้วหนูน่าอร่อย
ก็เลยต้องกินให้หมดทุกอย่างเลยนะ
ใช่
นี่แม่
ชอบ ไม่รู้อร่อยไม่อร่อยไม่รู้แต่ว่าชอบกินอร่อยก็ชอบ
เอามาจับยกก่อน
นู่นนู่นมี นู่นมี
เฮ้ย เฮ้ย พี่ไม่บอกตั้งแต่แรกอะ แม่ใครซื้อของหนูอะ
วันซื้อของแล้วไม่รู้ว่าใส่กล่องนี้มาให้ เอ้านี่เบอร์ไอ้ลูกสาวแม่นี่เบอร์ของพิมพ์นี่ว่า
ตกลงซื้อไม่ซื้อ
เพื่อนซื้อมาให้
เออเขาไม่โกหกเขาไม่โกหก
ไม่รู้แหละมีกล่องอยู่อะในบ้านน่ะ ไม่รู้ว่าแม่มีกล่องอยู่ในบ้านอะกล่องหน้าพิมรี่พายเขาเรียกกล่องเฮง
แอบเอาตังค์ใส่กระเป๋า ใส่กระเป๋า
แม่สั่งอะไรอะ โอ้โหขยะ
ใส่เข้าไปโอ้โห
กระเป๋าดูดิกะ ไม่แฉแม่ที่มีกล่องพิมรี่คุณแนะนำตัวเลยค่ะ
ตาพรสิงแก้วค่ะ
คุณเป็นเจ้าของร้านอะไรคะ
เจริญรัตน์ติ่มซำ
ร้านปัตตานีเมืองใหม่ที่ไม่ใช่ร้านนี้เลย
ไม่ใช่
ร้านนี้ไม่ได้สั่งอะไรทั้งนั้น ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรเลยแต่อยู่ในบ้านกล่องอยู่ในบ้านมีเกมให้แม่เล่นให้แม่เลือกระหว่างกล่องนี้กับของที่อยู่ในกางเกง
แค่อยู่ในบ้านเขา ชอบ
เลือกกล่องแม่เลือกกล่อง เลือกกล่อง
คิดดีๆค่ะคุณคิดดีๆค่ะเป็นคุณคุณจะเลือกอะไรคะกล่องเป็นคุณคุณจะเลือกอะไรคะ กล่อง
กล่อง
ว้ายกระเป๋าไม่เอานะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย test test test
กล่องก็ได้
คำตอบสุดท้ายค่ะคุณจะเลือก
กล่องก็ได้โอเค
ดูค่ะ ตื่นเต้นป่ะ
ตื่นเต้น
ไม่เป็นอย่าเป็นอะไรนะอย่าเป็นอะไรนะ
อะไร
เอามือล้วง
ยังไงก็ไปหาหมออยู่แล้ว กินอะไร
หนึ่งปึกค่ะดีใจด้วย
แถมมาเลยแถมมาเลยมา
ไอแถมเหรอเอาแถมให้ก็ได้ อ่ะ
เว้ย
ตกลงได้หมดเลยเหรอเนี่ย
ดีใจดีใจเห็นตัวเขาด้วยเขาชอบเขาอยู่แล้ว
บ๊ายบายค่ะคุณพี่